เชื่อม เชื่อมรถได้เจ็บตา
ไงลืมถ่ายคลิป
รถมันหักรถมัน
ของหนูเสร็จมันต้องหลายเอาขา
เท่ บอกไปน้ำนะแม่น่ะจะจะดี รายละเอียดไหมบอกไปน้ำ
ฮ่า
เออ ที่นี่ที่เดียวอ่า
ที่นี่ที่เดียว
เออ
แยกมาโป่ง
เออ
เดี๋ยวป๊อกป๊อก
เนี่ยเนี่ยเนี่ย บอกเขาไปน้ำต่ออยู่หม่องไหนหม่องไหนก็
ร้านขายสูตรบ่ขายว่าสิ
พิกัดหน้าตลอ แยกมาโป่ง มุ่งหน้า
การเล่นโซเชียลเขา
ทางไปพนัสนิคม
ครับ
อ๋อมักถ่ายคลิป
มันเขาเล่นหรอวะก็เล่นบ่เป็นดอกมัน บ่เล่นไล่บ่เล่นนะ
เออบ่ บ่ต้องเล่นดอก
ไล่บ่มี มันจะไล่เมียอย่างเดียว
ให้ผู้อื่นเขาเล่น
เพื่อนเขาเล่นด้วย
กินซะก่อน
อ๋อ
ไอ้ก้อนหนึ่งกับบวกกับไอ้ไอ้ เซเล็ก ผสม
เอาเหรอ ของหนูเส้นเล็ก
ท่านผสม
ไอ้หยังไอ้สองก้อนมันหมดบ่
เอ่อได้ก้อนหนึ่งครับบวกกับเซเล็กเลย
อ่า
ไปฝึก ของหนูเส้นมันต้องหลายเอาผัก ไม่ได้ถ่ายให้
อ๋อ อ๋อ
ไม่เห็นเลยเนี่ยผมมา ยืนเฮ็ดนี่ไหม <laughs> เอาก็ห้าได้ไปอยู่บ้านอยู่ซ่องก็สิได้เฮ็ดเด้ล่ะ
โค้งบ่ขายให้นะ
เออเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้สบายเด้อ เออน้ำก็หอมแซ่บ
น้ำหอมแซ่บ
เออ กันซ่าบ่ได้ใส่เด้อ
เออ
ใส่แหน่แต่ชูรสนั่นล่ะ
พ่อค้าก็
<laughs>
พ่อค้าก็คารมดีเด้เนาะ
บ่กล้าย่านเมียเด้อซุมื้อนี้
<laughs>
เมียเป็นใหญ่ซุมื้อนี่ พ่อค้าก็ได้ เมียเป็นใหญ่
นี่เป็นใหญ่
ตังโอนก็เข้าเมียเด้อ บอกเขาไปก่อน ฟังความเมียมันได้ดี <laughs> ได้ยินบ่ล่ะ ฟังความเมียมันได้ดีเด้อ
<laughs>
อืมพี่น้อง จะหน่อยๆหมูหลายๆเอ้
ถูก
อืม
เออ
เบิ่งน้ำซุปเดือดปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
น้ำซุปเต้าถ่านพร้อมนะนี่
เนี่ย ทาน เครื่องปรุงก็แล้วแต่สิใส่เอา นี่นะภายในรายละเอียดนี่เนี่ยตอนนี้ของของแท้อยู่นี่
รายละเอียด ของแท้
เออเนี่ยเบิ่งเอาของแท้
อันนี้ signature ของร้านเลยว่าติ
เออของแท้อยู่นี่
ครับ กากกากหมูทอด
ไปเลยจ้าตัวเอง
กากหมูทอด อืม
ตัวเองไม่ไม่มาย่างไก่เลยจ้า
ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกนะครับผมพิกัดไอ้ หน้าตลอแยกมาโป่ง
เออ บอกเขาได้ว่าอยู่หมู่ตอนอยู่ตรงไหนตรงไหน
อืม เปิดทุก เปิดทุกวัน หยุดวันจันทร์วันเดียวเป็นบ่
แมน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 หยุดทุกวันจันทร์
เออหยุดวันจันทร์วันเดียว หยุดทุกวันจันทร์
เออหยุดทุกวันจันทร์เด้อ
มาถูกจะทำลายล้าง
อ่า
<laughs> ให้หลานจะมีแห้งเดี๋ยวพ่อ
มากิน
เป็น
ได้นะครับทุกคน ร้านนี้ร้านประจำเลยนะครับ พิกัดแยกมาโป่งมุ่งหน้าไปทางพนัสนิคมครับผม ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อก ร้านนี้อร่อยครับ
เจ็ดแสนได้ไหม
ผมการันตี
กากหมูเยอะนะ